ว่าสิว่าสั่นมันก็สั่นคือเก่า <laughs> เฒ่าวันนี้ยังสั่นอยู่นะครับนะ สุขภาพร่างกายนะครับของเราเนี่ย ถ้าไม่ดีเราก็ไปที่ bigsun นะครับ <laughs> มีสถานที่เดียว bigsun ตะวันใหญ่นะครับ ส่องแสงไกลทั่วจักรวาล ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมได้รับความสนใจจากพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบเรียนท่านประธานบริหารบริษัท bigsunalfaline ท่านจุลดากมลดวงอมร ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณค่า ท่านผู้นำแขก VIP ที่เคารพที่มีเกียรติทุกท่าน โชคดีที่ท่านได้มานั่งตรงนี้ ได้มาฟังผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ bigsunalfaline อาหารเสริมของเรา อาหารเสริมตรงนี้เนี่ยได้รับสมญานามจากผู้เฒ่าผู้โถ ผู้สูงวัย ผู้ที่มาสัมผัสหลายๆท่านนะครับ มีคำคำหนึ่งที่ผมอยากสิเว้าให้พี่น้องฟังเลย คือคำว่าพญายา <laughs> เคยได้ยินไหมครับพญายา เป็นสุดยอดของยาคำว่าพญาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเป็นพญายานะคุณยายหมดครับ <laughs> คุณยายเฒ่าแล้วว่าพญายาได้ลูกเลย <laughs> สุดยอดฮะพอทานแล้วมันหายผมเนี่ยเป็นร่างกายอุ้ยเดี๋ยวต้องขอโทษนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอาจารย์ผู้ที่ให้โอกาสเราได้รู้จักกับบริษัท bigsunalfaline ท่านอาจารย์สุคนนาสมฝันครับขอบคุณท่านด้วยครับเมื่อกี้เนี่ยเราฟังแล้วท่านสนุกสนานนะครับท่านมีวาทะให้พวกเราได้อินนะครับมีความรู้สึกมีความสุขมีความสนุกสนานเมื่อท่านพูดไปแล้วก็ให้ความสำราญแก่พวกเราครับตัวผมนี้มีสิ่งหนึ่งที่ต้องประทับใจในบริษัท bigsunalfaline ในการทานอาหารเสริมสิ่งที่สำคัญที่สุดตัวของผมเป็นรังของโรคเป็นวัตถุอย่างที่พี่น้องเป็นไล่มาตั้งแต่หัวก่อนก็ได้หัวประสาทครับเป็นคนประสาทลืมสายตาผ้ามัวจมูกเนี่ยหายใจยากยากมาขึ้นหายใจก็ไม่ค่อยออกนอนก็นอนไม่ค่อยได้นอนพัดอย่างนี้แขวมันไปกัดลิ้นนอนพัดอย่างนี้แขวกัดลิ้นหงายจังเสีย ปวดหัวครับ ปวดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จักสินอนยังไง เทิงหมู เทิงคาง เทิงสารพัด กลิ้งแล้วกลิ้งอีก ทั้งหน้าทั้งหลัง มาตรงกลางบัดนี้ ตรงนี้เป็นตับ เป็นคือโรคตับนี่ครับ เวลาเฮาพลิกจังซี่ มันสิเป็นตับทะลุ คือจั่งมันสิพลิกเนี่ย แล้วมือมันพลิกขึ้นมา ปวด โอ้ย มันทรมานเลยเนาะ โอ้ย ได้เห็นอยู่สินะครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันพอ หัวใจ หัวใจมันตีบ มันตัน มันเป็นสารพัด เจ็บแสบทรมานนะครับ เป็นไปเบิด เวลามันปวดขึ้นมา มันสิมาปวดร้าวขึ้นมาแล้วปวดขึ้นมาสันหลัง ปวดขึ้นมาไหล่ แล้วก็แสบจิ้ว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  อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นอีกตัวหนึ่งอีกปะเนี่ย เป็นยามใดสิตายยามนั้น เขาเรียกว่าสารบาด เคยเห็นบ่ครับ โรคสารบาด เป็นวิน อีแม่เอ้ย วิน โอ้ย ใจสิขาด นั่งก็บ่ได้ นอนก็บ่ได้ ทั้งฮากทั้งอ้วก บาดนี้ก็เป็นเหงื่อคือเม็ดข้าวโพด เม็ดทอด เต็มร่างกายเฮาเลย นอนก็บ่ได้ โอ้ย สิหายใจแบบใดวะ คือจั่งเฮาเอาหัวเข้าไปไว้ในโกนไม้ เคยเห็นบ่ ในน้ำ หายใจบ่ได้ มันได้สิหายใจได้ หายใจ โอ้ย หายใจบ่ออก ครับ โอ้ย เนาะ ปานใดเนาะ อึด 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 คือจั่งคนปิดคอเฮาเนี่ย แข็งอยู่เสีย เป็นบ่อยนะครับ เป็นบ่อย ก็บ่เคยบอกเมียฟังดอก ในปีที่มันเป็นหลายๆ เนี่ย เมียผมเนี่ย แม่บ้านผมเนี่ย ไปหาเฮ็ดประกันไว้เบิด ข้อยย้าน ลาวว่าข้อยย้านบ่มีเงินทำบุญเจ้า <laughs> คือผมมันพาลูกพาเมียหนีบ้านหนีเมืองเนาะ มาหาสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ เริ่มจากติดลบศูนย์ไปนะครับ มาอยู่นำป่านำดอน นำป่ามันป่าอ้อย ออกจากบ้านมาเกือบกิโลพุ้นนะ มาอยู่สองเฒ่า เฮ็ดกระต๊อบน้อย ตั้งสร้างใหม่ นี่คือชีวิตที่แท้จริงนะครับ จากข้าราชการจนๆ เป็นคนในเมืองพุ้นละวะ เว้าเรื่องในเมืองก็ได้ แต่ก็ในเมืองก็จั่งซั้นละ แต่คือเฮาธรรมดานี่ล่ะ บ่แม่นหยังวิเศษวิโสเกินกันดอก ตำแหน่งเขาว่า ผอ. ก็ ผอ. ไปซะละ ผัวอีแอว อีแอว อีออก อีออก ไปสิล่ะ บ่มีหยัง มีเท่านั้นมนุษย์ ได้พบกับอาจารย์สุกัญญาสมฝัน แนะนำว่า กินยาตัวนี้มันดีเด้ ลาวว่า ลองเบิ่งดู หาซื้อกัน กินแล้วมันดี มันทำให้ร่างกายเฮาแข็งแรง จากมนุษย์ที่เหลืองๆ นะครับ กำลังจะตายอยู่แล้ว จั่งใดก็ตายครับ ผมว่า ผมฮู้เจ้าของเนี่ย กูบ่เหลือปีนี้ เสร็จมาเลย เข้าไปขวดแรกครับ ยังไม่มีอะไร กินขวดแรกยังบ่ทันเป็นหยังเนี่ย ขวดที่สอง ดีขึ้น ขวดที่สามบัดนี้กระทุ้งครับบัดนี้ ขวดที่สามกระทุ้งอย่างแรงเลย แล่นเข้าห้องน้ำ เป็นลม แม่งตายกูตายบัดวิ่งมาเนี่ย หัวเข้าไปชนฝา มันยุ่งเสียครับ ไปชนฝา แม่งตายตัวนี่ นี่ว่าเขาว่าสิตาย มันเป็นสิบ่ ฮากถึงฮากเป็นลม ฮากลมหายใจออก เอิ้นแม่มา เจ้ามาพี้ แม่เฒ่าเอ้ย ข่อยกินบ่ไหวหรอก เจ้าเอาหยังให้ข่อยกิน ตายวันนี้แล้วข่อยว่า บ่ยังดอก ว่าซั่น เซา ข่อยบ่กินบัดนี้ ผู้แม่บ้านเพิ่นเป็นคนว่าฟังผู้อื่นนี่ เพิ่นว่าเพิ่นเชื่อ ข่อยสิเอากาแฟเจ้ากิน ว่าซั่น ฉีกกาแฟกวบ ซุบใส่น้ำร้อน กึ๊บเข้าไป ส่วงวะ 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 <laughs> มันคงจะดีเว้ย หลังจากนั้นเราก็เริ่มกินกาแฟไลท์เนาะ กาแฟไลท์เป็นกาแฟสุขภาพ กินไปกินมาร่างกายแข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้นครับ สุขภาพร่างกายของเราก็ดีขึ้น ดีขึ้นตลอด ตอนนี้เรากินพีเจน้ำกับพีเจแคป เอาพีเจน้ำก่อนนะ พีเจน้ำเรากินไป 12 ขวด สองผัวเมียยาเนี่ย ร่างกายเดี๋ยวนี้เราไม่เป็นอะไรเลยครับ แข็งแรงนะครับ อันนี้ยังบ่ทันเว้าถึงเรื่องอันเป็นเกาต์ เป็นรูมาตอยด์เนี่ย เกาต์กับรูมาตอยด์นี่ฉีดทีละสองเข็มหมดเลย หัวเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เวลาเดินปุ๊บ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 เนี่ย ทรมาน แม้ตายไปเลย แต่เราไม่พูดนะ อันนี้มันแค่นอก มันใกล้หัวใจ มันไม่ตายง่าย แต่ว่าไอ้ที่พูดให้ฟังนี่ คือมันอยู่ในหัวใจ มันใกล้หัวใจ อันนี้ตายง่ายนะครับ หลังจากกินได้ 12 ขวด ตอนนี้ผมแข็งแรงมากครับ ไม้เท้าไม้เท้ายังผมทิ้งไปหมดนะครับ สุขภาพผมแข็งแรง ผมวิ่งให้ท่านดูก็ได้ เหมือนทหารเลยก็ได้ เห็นไหม ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ มันให้พลังนะ ให้สุขภาพที่แข็งแรง อันไหนที่ให้เราสุขภาพที่เราแข็งแรงที่สุด ตั้งแต่เกิดมา กะบ่มีอีหยังสิดีเท่าพญายาของคุณยายเฒ่าที่ให้วาทะกับผมไว้ คือ bigsunalfaline ขอกราบขอบคุณ bigsunalfaline ขอกราบขอบคุณทุกท่าน กราบขอบคุณวิทยากรทุกท่าน กราบขอบพระคุณพี่น้องผู้นำทุกท่าน ทุกท่านจะต้องได้เป็นเศรษฐีในอนาคต ไม่นานนี้ท่านจะต้องเป็นเศรษฐีทุกคน ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้อำนวยการนะครับ สมอาง ชิดเชื้อครับผม